ทุกคนทราบกันไหมคะว่าประเทศไทยส่งออกถุงยางมากที่สุดในโลกค่ะ ซึ่งเป็นส่วนแบ่งทางการตลาดถึง 44%คิดเป็นรายได้ 272.26 ล้านดอลลาร์ เทียบเป็นเงินไทยประมาณถึง 9,800 ล้านบาท วันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องธุรกิจถุงยางอนามัยในประเทศไทยค่ะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็มีแบรนด์อะไรบ้างไปรับชมกันเลยค่ะ หากเราลองเทียบนะคะ แบรนด์ถุงยางอนามัยที่วางขายในไทยและต่างประเทศ เราก็จะพบได้ว่าเป็นลักษณะผู้ขายน้อยรายค่ะ และประเทศไทยของเรานะคะ ก็มีแบรนด์ถุงยางอนามัยใหญ่ด้วยกัน 3 แบรนด์ค่ะ คือ Durex One Touch แล้วก็โอกาโมโตะค่ะ เรามาดูรายได้รวมและกำไรทั้ง 3 แบรนด์ในปี 2565 ว่าใครจะครองส่วนแบ่งทางการตลาดเท่าไหร่กันบ้าง อันดับ 3 ได้แก่โอกาโมโตะ รายได้รวม 1,084 ล้านบาท กำไร 162 ล้านบาท มีส่วนแบ่งทางการตลาดถึง 10%ตามมาด้วยอันดับ 2 คือ One Touch รายได้รวม 1,991 ล้านบาท กำไร 262 ล้านบาท ด้วยส่วนแบ่งทางการตลาด 33%และอันดับ 1 Durex รายได้รวม 3,095 ล้านบาท กำไร 89 ล้านบาท ครองส่วนแบ่งทางการตลาดไปที่ 51%ค่ะ เราจะพาทุกท่านนะคะ ไปส่องการทำการตลาดของแต่ละแบรนด์ว่ามีความน่าสนใจยังไงกันบ้าง มาดูกันดีกว่าค่ะว่าการตลาดของแต่ละแบรนด์จะเป็นยังไง เริ่มต้นด้วยเจ้าตลาดอย่าง Durex ค่ะ ซึ่งจุดเด่นของแบรนด์นี่ก็คือการสร้าง awareness สร้างเอกลักษณ์ของแบรนด์ โดยพยายามให้ความรู้และก็ทำลาย pain point ของผู้บริโภค เพื่อเปลี่ยนแปลงทัศนคติของผู้บริโภค ให้หันมาใช้ถุงยางอนามัยในการคุมกำเนิด และป้องกันโรคมากขึ้น ต่อมาเป็นแบรนด์ One Touch ค่ะ ในการทำการตลาดของแบรนด์คือการทำให้ถุงยางอนามัยดูเข้าถึงง่าย ซึ่งเราจะเห็นได้จาก 2 แคมเปญล่าสุดคือการจัดอีเวนต์เพื่อสนับสนุนการสวมถุงยางให้ถูกไซส์ และมีเว็บไซต์สำหรับวัดขนาดอวัยวะเพศชาย และการจัดนิทรรศการ Yes Exhibition by One Touch เพื่อให้คนได้ใช้ประสาททั้ง 5 กับถุงยางอนามัย และสุดท้ายแบรนด์โอกาโมโตะมีการสร้างแคมเปญให้คนผลิตหนังสั้นเพื่อชิงรางวัลในหัวข้อเรื่องเพศคือเรื่องโอเค เป็นอีกแนวทางในการส่งเสริมการใช้ถุงยาง และความพิเศษของผลิตภัณฑ์ของโอกาโมโตะคือถุงยางอนามัยที่มีความบาง 0.03 เซนติเมตร หลายคนอาจคาดไม่ถึงว่าประเทศที่นำเข้าถุงยางอนามัยจากไทยมากที่สุด จะเป็นประเทศมหาอำนาจในการส่งออกอย่างจีน และสหรัฐอเมริกา และรองลงมาคือเวียดนามค่ะ เนื่องจากตลาดโลกมีความต้องการถุงยางอนามัยที่ผลิตจากน้ำยางธรรมชาติทำให้เราคาดการณ์ได้ค่ะว่าประเทศไทยของเราจะสามารถเพิ่มการส่งออกได้มากขึ้นเพราะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยค่ะมีแหล่งวัตถุดิบทำให้มีต้นทุนต่ำจึงมีโอกาสมากที่จะเติบโตได้ในอนาคตค่ะ การมีเซ็กเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการป้องกันโดยการสวมถุงยางอนามัย เพราะเป็นเรื่องของความปลอดภัยทั้งคู่ของเราและตัวเราเองค่ะ
ถ้าแบรนด์ที่คิดว่าน่าจะใช้ก็อาจจะเป็น Durex เพราะว่าคือเห็นโฆษณาบ่อยด้วยแล้วก็น่าจะหาซื้อได้ง่ายสุดแล้วเพราะว่าตรงเซเว่นก็มีอะไรเงี้ยหาง่ายครับ
ถ้าที่เห็นผ่านตาเนาะก็จะมี Durex แล้วก็อีกยี่ห้อหนึ่งที่เคยเห็นน่าจะเป็น Playboy อะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าให้เลือกใช้ก็อาจจะเป็น Durex เพราะว่ามันจะมีอยู่แบบ เหมือนเป็นซองสีฟ้ากล่องสีฟ้าค่ะอันนั้นดูแบบว่าเหมือนเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไร simple ที่สุดแล้วเหมือนมีคนใช้เยอะอะไรเงี้ยค่ะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนก็แบบเออแนะนำว่าอันเนี้ยดีประมาณนี้ค่ะ
ที่ผมเห็นก็ ในเซเว่นทั่วไปก็มี Durex หรือว่าวันทัช ครับก็ อาจจะซื้อที่มันโฆษณาเยอะๆหรือดังๆครับก็สองอันนี้
และนี่คือภาพรวมของตลาดถุงยางอนามัยที่เรารวบรวมมาให้ ครั้งหน้าจะเป็นธุรกิจอะไร ไปติดตามได้ที่เว็บไซต์อ่างแก้ว forequality.com ค่ะ